โดยเปิดผ่ามาในเมเนกาอยู่อาบ้านคุกน้อยเฮือนน้องมีนาเนาะอัะอสบายดีเดอร์ FC, เอฟซีเบิร์สกุสกุคนมาพบมาพอกับสาระน้อยในมนเนเนาะกอยู่เฮือนน้องมีนาทุกคนเลยน้องมีนาอ่าเป็นภูสาวไม่ห่างลูกหนึ่งเนาะทุกคนเนาะมะนเนเนาะทางสาระน้อยก็เลยอ่า เป็นสะพานบุญหายทางอ้ายกิติอยู่ทางฝั่งไทยทุกคนเลยอ่าเนื่องจากว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะเลยเห็นคลิปหรือว่าเลยพูดคุยกับน้องมีนาเนาะเกิดความสงสารเอ็นดูทุกคนเลยเพิ่นกะให้ทางสาวละน้อยนี่เนาะสื้อเขาแล้วก็อ่าเป็นนมเป็นเป็นเพลิดากระปองมาม่าแล้วก็เป็นไข่ทุกคนเลยมาหายทางน้องเพิ่นเนาะ อตอนนี้ก็มาฮหอดจดถ,ถึงแล้วล่ะทุกคนเด้ก่อนอื่นทางสาระน้อยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทงางไอ้เพิินที่ว่าไว้เนื้อเสียใจให้สาระน้อยเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้ในอนาคตเนาะโดยให้ทงางไอ้เพิินอยู่ดีมีแห้งเจ็บยาใดไข่ายามีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั่นเนาะ,อะขอให้ไอ้เพิินพบพอ่อได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะลำรวยเงินทองขึ้นไปเมื่อนาะ โดยก็โอเคนะเขาไปหาทางน้องมีนาและกระทางครอบครัวพิ่นเลยเนาะทุกคนเนาะโดยโดยมานังโอนางร่วมกันยูนีต่ต่อนะสวัสดีป้าดุ๊กสวัสดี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 เอ้ยม้อนี้มีของฝากเลยม้อนี้นะของฝากจากทางฝั่งไทยทางอ,านะอ้ายดีเนาะเอาอยู่ว่าของฝากทางเพื่อนหื <laughs> เอาอยู่บ่เม่แม่ไอีอย่งเด่อีอย่งเด่แน่เห็นของฝากยิบมายะได้ตัวไหนลองกันใส่ือว่ากินเอาตัวไหนยังงงอ่เด้น้องนนี่มีอย่งไงนีีหนึ่งแทเนาะแล้วก็นมสแท็กูบ่ปากอกองหแท็กอันนี้ไข่ ใครกัคือว่าเดคนน้องจีค่าเื่อนก็เอาวากันเนาะมีแต่งไม่นก็เถิดนำในลายสิ่งดีสำคัญน้องน้อยคนของน้องน้อยเป็นเพ็นเพิดเนาะเสืมีหนาคนเอ็กแอลนะน้องละเออวิีใจบ่ดีใจบจา่ดโดยเพิ่นเพิดเจ้าแหละนะอือ ใหเนาะอุ้มเลยนี่อุ้มเอานมนะอุ้มน้องอุ้มก็แฝงเพชรนี่นมเนาะกินเยาวนนมด๊เด้ะอะไรเออีกกำลังแบบกำลังหัดเบอกหัดจ่าเนาะเด้อโด้อน้องมีหน้าก็คือสีหูอยู่แล้ววแบบใสซื้อให้เนาะหูบัอลล่าเออทางอายเพิ่นก็คือสีได้บอกแล้วเนาะ หลังจากโอลมกับไอเพิ่นไหลประมาณจักมือน้องละเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เนาะแม่เพิ่นกะทักมาไล่เมือเ่อไรจะแบบบุกกา,กา,กาตอบเพิ่นเนาะเพิน่นก็คือชี้ทักมา,ากตั้งแต่เมือเอ่อไหร่มาหาเพิ่นแหละเนาะแม่โอ,อแต่ว่าคือทางน้องนี่บุกกาตอบไอเพิ่นแม่นอะไรบุกกาบุ<ม>กา<ม>กาตอบเป็นอะไรบุกกาตอบเพิ่นเย็นเพิ่นคิดตัวอีกดีว่า ยันแบบว่าเออจังไดบยันพื้นบาล้นน้ำเบาด้วยว่ายังหูวะขอความไอ้ประทักมาหน่ได้จังหวะประกาศตอบเนาะเป็นผัดทักมาดีโย่แต่แบบปรกาศตอบเพื่อนญาติเพื้นตัวนะเออยันเป็นเข่ามาตัวมาต้มอีกคือคนก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นจังไดเพิ่มมาเป็นแบบแห่งความผิดส่วนตัวเขาเนาะ บบว่าคือ, i, คอ,คอเฮานี่เคยเคยเจอมาใช่ไหมเนาะการอบรมกับหนุนฝะั่งไทยเนาะแต่การเห็ุในเฮานี่เสียความรู้สึกและเสียใจเนาะอ่าถ้าว่ามีผอะไรเข้ามากกับมีขิดกล้วแง่เนี่ยจังหน่อยมั้งบอกระเปพยจังไดคือว่าได้คุยกับไอ้เพื่อนบัดนี่นางจะเร่ร่วมกันแล้วไอ้เพื่อนเราดีบะแม่เราดีแตกต่างแตกต่างกับการเที่ยวขิดบ่ โดยนางจะว่าเพื่อนได้โอได้ล่มแล้วเนาะก็คือเพื่อนหูอะไรเนาะคือทางน้องนี่ก็เป็นแม่เดี้ยงเดียวเนาะอยู่กับยายไว้เช่นซะไปใส่กับบ่ได้เนาะโดยสิไปเฮ็ดเวกเฮ็ดงานหาเงินหาคำกับานี่บุกเนาะทั้งง่ายเพื่อนก็เลยว่าเงินมือเขามาสร้อยเป็นเครื่องกินหรือว่าเครื่องใส่ก่อนน้องหลานเนาะเบื้องต้นทั้งแหละเนาะเพราะว่าทางน้องก็หากระลมกับ็มาเพื่อนได้มือเดียวเนาะ อ้าวเอาบอเอาบอปะป้าป้าใหม่ในใบบ่เอาบ่พอใหม่กำลังเป็นตาหักตาซังดุน้องมีนาก็เออเนาะเป็นกะไรเงยเมื่อออกมาซอยเนาะเนาะเป็นอาจังใดก็ขอบใจอ้ายเพื่อนดูน้องหละจักเล็กจักหน่อยขอบใจส่งมาให้เนาะเลย เลยอ้าวอ้าวอ้มีแต่ว่าให้ทั้งอายเพิ่นกะอยู่ดีมีแห้งนาะน้องละเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรลำรวยเงินทองเนาะเก็บยาอะไรขายยามีให้น้องมาจำเลยก็ให้กลับยิ่งไปหาเพิ่นรอยเท่าพันเท่าเนาะอืมคือว่าส่วนใหญกะหากระหงจักกันกะลองคุยกันไปก่อนเนาะน้องละคือทั้งน้องก็ยันถึกตั่วถึกต้มอีกเนาะเออคือทั้งอายเพิ่นกะ ถึกตัวมากคือการนองไหลหัวอกเดียวกันเนาะเป็นการลาวมาอยู่เหมือนบ่แน่นเป็นกเป็นการลาวนะแต่ชิมาเบิ่งระหว่างคนถึกตัวคนต่างคนต่างถึกตัวเนาะมาล้มกันเนาะเลยคือแบบน้องกระหูอายุอยังเพิ่นละบ่เพิ่นได้บอกแล้วสำหรับน้องมีนานี่หับได้บ่โดยหับได้หน้าตาเป็นแบบ โอเคอย่าบ่น้องล่ะมีส่วนใดที่แบบน้องมีน้าบ่มักสิบ่ให้เจนในตอนนี้อๆๆๆ่ีกมมตอนนี้เนาะือยกแล้วตาก็เห็นแล้วเนาะกินจิไปกินอยู่บ่จินี่โอก็อยากให้อ่าลองลมกันลองเบิ่งเนาะ กับบ่อยากให้คิดว่าเออผู้นี้เขามาที่เขามาโตเขาอีบอเลยว่าที่เขามาให้ความบางังเขาซื้อบอกัก็คิดได้แต่กับกบ,บ่อยากให้ท่อเนาะให้ให้ลกมก่อนเอาสิด้หู้เองมาแทานดอกบางทีเราคิดอาจจะขิดผิดก็มีบางทีนะเราก็เออเป็นได้ว่าันบอลองกับบอลหูกับมดนนะ,นะต้องลองเบิดเวลาแล้วาาก,กันเนาะจืดแต่ยันเขื่อนไส่ส่วนคนมากดีใจใจเลย คือแบบข่าวสอบเดืนนี้กินได้จังเมื่อน้องละประมาณสอเดือน่าาเดือนโบหนึ่งนี่ได้โอาเ <c oughs> งเดือนที่ข่าวสามเดือนเพิ่นวะโ <c oughs> อ้กินจัค้นน้องละสคนทำเงินวาลาน,นอ่อสิบกคนได้นับเนาะโ <c oughs> ดยมีแต่กเมตู้ฮันเนาะใจมามื่อน่บนแบบนี้เลเนาะ เออยถุยโอ้ยถุยเนาะกันมาดูนี่แห้งเจียนสระเซียวกระหนีได้นี่ยอือโดยสำหรับน้องมีนาได้หูวหนุ่มเห็นหน้าเห็นตาทั้งอายเป็นกระตือว่าโอเคเนาะน้องหลานเนาะเดี๋ยแต่ความแบบความสัมพันธ์เนาะหรือว่าโอรุมกันเนาะออนาคตสิเป็นแบบใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับน้องกับอายเพิ่นเนาะโดย ปัจจุบันนี้น้องได้ลมก็ไผ่อยู่ภาษาใบลงก็ไผ่เลยใบลมก็ไผ่เนาะคือทางลายน้องก็เห็ดไหลแหละยังอืมยังไม่ได้ไปเห็ดเนาะพี่มาพี่มาป่ะลุงกับไอ้เพฝนทางไหนจ๊ะอังคีปะลุงทางเฟซบ่อกนี่น้องเฟสเนาะลุงทางเฟสเลยเนาะเบิดยาไล่หรือว่าถ้ามีผู้ผูหมักผู้สนใจน้องก็สิเปิดโอกาสอีกบ่ สี้องคุยกับม่นก่อนมา<ล>นะอนเนไ้มเอา่เป็นกอือเอางคือเรามีนี่ครับกาสอทีล,ลนะคนเนาะโดยว่าตอนนี้มีคนเข้ามาหาเขาแล้วเลยดี๋ยวคุยกับเขา,า,าด้เยวลมกนก่อนเนาะอนนืแ่ด,ดีคือการนะดียอยู่กันเนาะเาเจอาสีก็เล้เสียโอกาสไปเนาะโดย กระตูบบัญชีอันใหญ่กว่าแม่เลยจิ้มข้าวกับยังมันเลยนะกินข้าวกับปลาโอ้โหโซบีโซบจะมีแต่ปลาและโงนี่เนาะโดยจิ้มจิ้มจิ้มกินข้าวกับยังดูเอ่อเฮ้ยเผนิกายกินข้าวคือทั้งน้องเพผนิก็กินข้าวเหนียวแล้วเนาะเออ แท็กหนึงเองเคยใช้มากในดนปันไดสบหนอนในแจังเมืองแห่เพืชนี่แห่แเพืชนี่เลยค่ะไม่เคยซื้อสบหนเอนโอ้คือซื้อสบน้อยบเปลออันสบที่มีอันสิดแปะอันนบ่นเอสิบสองอันเปลเนาะเดี๋ยวเอาสิสบใหญ่มาให้เนาะมันจุ่มีเท่าไหร่ก็ตัวนี้บ่ใส่อยู่ข้างนั่นบ่มันสิเปลมันจุ่มให้เนาะ พี่จังหลยาิบสีเนาะหาิีสิ้นพ่น,น,นนะมันเบิดกับจังหวะกันไหมน,น้งองหลานเนาะเดยวช่วงนี้หนาฝนเนะาะคืคอใส่ักกระโบแหยยยงเนาะหย,<น>ยอกอ่เยอหยอกเิห ในอนาคตถาว่าเราบว่าเป็นซูเป็นแฟนกันนเป็นน้องเป็นอ้ายเนาะหักแทงกันดีกว่าแบบเถียรซังกันนาะน,อานาอ้องร้านเนาะอืมเพราะว่าเรื่องตามหักมันกะบ,บังคับกันบ่ได้เนาะเรื่องจิตใจเนาะถาว่าลมกันไปแล้วเอต่างคนต่างโบ่เข้าใจกันหรือว่าต่างคนต่างโบ่หมักกันนี่แต่ว่าเป็นเดือนจะทานะมาเป็นอายน้องกันเนาะอืมเลยด้วยทา้งไอเพิ่นกะบ่ได้บ,บังคับอีกอย่างค่ะนะตามใจทางน้องมีนาเลย ว่าเออทางน้องมินานี okay. taste, ่สีให้เพิ่นอยู่ในสถานะยังคะนะแต่แต่ว่าทางไอ้เพิ่นโอเคกับน้องมิน่าเหมือนปะโดยแต่ว่าไอ้เพิร์นได้แต่น้องมิน่าอีกเหมือนบ่นี่อืมแม่น่าไอ้เพิ่นบ่มีปัญหาเนาะโดยแต่ว่าน้องมิน่าจะหักไอ้เพิ่นได้บ่ประมาณนี้คะนะอือคือฐานะครอบครัวเพิ่นกับ่ได้ติ ขอแค่ว่ามีความจริงใจแค่นั้นเลงละถ้าว่าจริงใจต่อเพิ่นก็ถือว่าทุกอย่างผ่านเบิด์ตเห็นปะก็ลองเบิ่งสักอีกเทื่อนึงเนาะอืมปเบิ่งสักระยะนึงก่อนเด้๋ยวหดอกเนาะโดยอันที่ว่าหมื้อ20,000ได้ฮู้รถนิดเดีมันก็มัวเนี่ยนอนเนาะพี่น้องก็เคยฟื้นมาแล้วเนาะเลยว้าวๆๆสิตกแล้วนมนี่เพิ่นกินได้จักมื้อ2แพ็คนี่นะ ประมาณนี้เนาะเบิ่งกระโตเบิ่งกระหมนะเิ่งเนาะแข่งขาเบิ่งนะป <c oughs> ้าผู้ดึกเคยสั่งน้ำหนักเขึอนอยู่บนองล่ะส2องโลสิบสองโลปปีกับสี่เดือนเนาะน้ำหนักสิบสองโลเลยป้าทุกคนเลยผู้ดึกเนาะกระตูกับไอเป็ดเยอะ <laughs> เอาเบิ่งจะเป็นเบิดเบิเ่งแนมอ่ะเ,เ,เ,เป็นคอเลยอาจยคือคุยกับไอ้นนี้มือเนจักเถือ่อนเดิจากกันตั้งแต่หัจากกันมาคุยกันจักเถือ่อนะทางเราทักนียคุยประมาณยามเวลาว่างนะส่วนมากเราโทรมาบ้างปไดเสนเียงของบัวของลาคนนี้น อ่อนวานนุ่มนวลอยู่บอแม่นยานว่าบางคนกับเราแบบเสีนยงจากแข็งเนะบางคนกันเนาะอืมโดยโในอนาคตให้เอาเห็ดทัวได้บ่นองละคือแบบเอามาเป็นทัวเป็นไงได้บอหน้าตาแบบเป็นอเออออย่างเดียวตัวเนาะทางนี้อย่างนั้นตัว พอทางนั้นพอยันที่นี่แล้วครับบ็ได้สีน่ไดายเลยแบบนี้เนาะมีแต่ลองคุยกันนะเก็บขึ้นมาเห็นน้องด้วยอ่ะเขาบอกว่านี้นะมันก็คือซีน้องเลยกันห่าอยู่ดอกเนาะแมนแมนอ่าท่านบางคนยังซีน้องเลยยังเบาเบาที่นี่แบบกะจริงความจริงใจไอ้เคนเบื่อเนาะถแต่ามว่าไอ้คนมีใจชัางแด่งนะแต่น้องเป็นกะซีซีบิ่งไปนี่เนาะว่าไอ้เคนนี่เว้าแทบบ่แบบข้างน้องนี่กะซีว้าแทบบ่ประมาณนี้นะไปยู่ในโซนว่าโตกเนาะแบบนี้ ต่างเหมือกันในเวลานี้แต่คนเนาะเลยถ้าเป็นอ้เป็นจะคมชู้เป็นแฟนนี่น้องที่ให้เวลาเป็นแค่มื่อคุยกันเสียใจง่ายประมาณเท่ะเลน้องล่ะนี่เครื่องต้องเก็บบ่มีบ่โอ้เก็บบ่ไม่เก็บเก็บนะปูเครื่องก่อนปะปูบ่เลียวยาเลยไม่ใช่บนท่านไหนเนาะ ก็ไม่ได้มาโตตอนนี้ก็ผมก,กมาระวนเนาะตอนน้องเดินทา,ทางเลยนะเพราะว่ายายได้ยายห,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 ห้างเนาะน้องหล,งลานน้องคนโตมันก็ได้ยินเสียงเนี่นะว่าขอโชคผีไว้เพียงจำนี้ก่อนเนาะโดยอาจจะไปดีน้องหล่ะ